ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ เราจะมาสอนวิธีการ เปลี่ยนภาษา คำพูดของ Special Force นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เปลี่ยนจากไทย S นะครับ เป็นอังกฤษ ถ้าเป็นไทย F จะเป็นภาษาแบบอีสานนะครับ ผมจะปรับเป็นอังกฤษ เราลองเล่นดูนะครับ เอา โทษไม่มีเสียงนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะ ลืมครับ เอาไหมครับ เล่นทีม โอ้ช้ามาก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดูครับ ตอนนี้ได้แน่นอนนะครับ มันจะเปลี่ยนจากเสียงคนภาคไทยเป็นอังกฤษ เห็นไหมครับ เมนแจวเมนแจว แจวแซบบ่เฮ้ย เอาเลยครับ Mission Fail นะครับ ก็คือ อะไร Mission เสร็จสมบูรณ์ ผมต้องโยนระเบิดนะฮะ Fire in the hole Fire in the hole เอาเลยครับ ก็ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ผมขอไปเล่นเกมต่อดีกว่านะครับ ขอบคุณครับ